ไม่รู้จักพอ
ตอนนี้ช่างใหญ่ปวดหัวให้ คุณช้างป่า ภคพร หิรัญคตเขานวดศีรษะอยู่ อยู่ๆมันก็ปวดหัวขึ้นมาเดี๋ยวกินยาพาราสองเม็ดแล้ว นวดตั้งแต่ผมดำจนเป็นผมขาวแล้วตอนนี้ ออกมาสีเทาแล้วตอนนี้
ดูดูดูเขาลุกขึ้นเดินยืน ยืนดูลุกลุกขึ้นยืนดูเบ้าพ่อ
ดูอะไร
ดูแล้วแล้วพี่หันไปเจอเขาสบตาอุ้ยทำไมเต้นตึกตึกเนี่ยเต้นมันไม่เต้นตึกเลย
อืม เอาเป็น นวดให้มันเป็นผมดำได้ไหม ผมอยากเป็นผมดำอยากจะเป็นหนุ่มอีกครั้ง
ตายไปแล้วเกิดใหม่
ตายแล้วเกิดใหม่โอ้ เราจะได้เกิดกันไหมเนี่ย มาดูมาดู วิธีการนวดของคุณภัคพรนะ หิรัญคตนะ หิรัญคตแปลว่าช้างป่า ไม่ใช่ช้างเขาใหญ่นะ ช้างชุมพรสุราษฎร์
ช้างนครศรีธรรมราช
นครศรี ช้างนครศรีธรรมราชดูไหม
ช้างเขาหลวง
ช้างเขาหลวงดูอีกโอ้โหอีก
ดุสิ เคยขึ้นไหมเขาหลวง
ไม่เคยขึ้นขึ้นแต่เขาใหญ่
เขาหลวงใหญ่กว่าเขาใหญ่เลย
เหรอ
เขาธนาสี
อืม แล้วมีสิงสารสัตว์เยอะไหม
เยอะ
พวกเดียวกันกับพวกเราอ่ะ พวกสิงโต
เยอะ
โอ้โห นวดท้ายทอยหน่อยท้ายทอยหน่อย เออเออท้ายทอยหน่อย อืม อืม เบื้องหลังเบื้องหลังของ ช่างใหญ่นะดูเอา กว่าจะได้แต่ละคลิป กว่าจะได้แต่ละคลิปอย่างนี้ โคตรทรมานเลยเดี๋ยวก็ขาบวมเดี๋ยวก็ปวดหัว เดี๋ยวก็ผมขาวอีก นวดดู เบื้องหลังหลังก็ปวดขาก็ปวด ดู เดี๋ยวกินยาซ้ำอีกคงจะดีขึ้นนะ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูเบื้องหลังนะพี่น้องนะ เอฟ ซี ทั้งหลาย ว่า ยืนตัดผมมันปวดขา สอนช่างเดียวปลาจีนก็ช่างเดียวก็มากินข้าวแล้วก็หนีกลับบ้านไปแล้ว ยังไม่ได้เรียนอะไรเลย
อืมมันกึดเลย
ยังไม่เรียนอะไรเลยหนีกลับบ้านไปแล้ว
อืม มันกึดเลยอ่ะ
อืม เจ้าเจ้าเจ้า โอ้โอ้
อืม
โอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้ โอ้โอ้
โอเค
โอ้โอ้
ไหนละ
นี่ขนาดปวดนิ้วมือนะ ถ้ามือปกติไม่ไม่ฟาดหลังผมหักเหรอเนี่ย
ฮะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวกินยาก่อนกินยาสองเม็ดหนึ่ง โอเคบ๊ายบาย